โจทย์นะครับกำหนดให้ f ของ r ถึง r และ f double prime x เท่ากับ 0 ของทุกจำนวนจริง ถ้า f 0เท่ากับ 24 และ f 1เท่ากับ 56 เมื่อเรานำไปหาค่าของจาก 0 ถึง 1 ฟังก์ชัน x คูณ dx ส่วน 10 จะมีค่าเท่ากับ i ที่เป็นตัวแปรอยู่ในลิมิต x เข้าใกล้ 1 ของ square root x กำลัง2บวก 2i ลบ 12 ส่วน x ลบ 2 จากโจทย์นะครับอยากทราบว่าค่าของลิมิตจะมีค่าเป็นเท่า จากโจทย์นะครับก็จะได้ว่า f double prime x เท่ากับ 0 ดังนั้น f prime x ก็จะเท่ากับ c บวก 0 นะครับผมก็จะได้ว่า fx เนี่ยเท่ากับ cd cx บวก d นะครับก็จะให้เป็นสมการที่ 1 ครับ จากโจทย์นะครับ f 0เท่ากับ 24 และ f 1เท่ากับ 56 นะครับ เราเอาไปหาค่าของ fx นะครับผม โดยการเราแทน f 0นะครับในสมการที่ 1 นะครับ ก็จะได้ค่า d ออกมาครับออกมาเป็น 24 นะครับผม แล้วก็ทำการแทน f 1ในสมการที่ 1 ครับผม โดยเราเอาค่า d ที่ได้มามาแทนเลยนะครับผม ก็จะได้ว่า c ออกมานะครับจะเท่ากับ 32 นะครับ หา fx โดยการแทน d และ c ลงไปในสมการที่ 1 นะครับ ก็จะได้ว่า fx เท่ากับ 32 x บวก 24 นะครับ เราก็จะเอานำค่า fx เนี่ยนะครับ ไปหาจาก 0 ถึง 1 fx dx ส่วน 10 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 32 ส่วน 2x กำลัง 2 บวก 24x ส่วน 10 จาก 0 ถึง 1 นะครับผม ก็จะได้เท่ากับ 16 x กำลัง 2 บวก 24x ส่วน 10 จาก 0 ถึง 1 นะครับผม ก็จะได้มาเป็น 16 บวก 24 ลบ 0 เท่ากับ 10 นะครับผม ก็จะได้ค่ามาเป็น 4 ครับ
โอเคครับ จากเมื่อกี้นะฮะเราก็ได้ค่า i นะครับเท่ากับ 4 จากลิมิตตรงนี้นะครับเราจะได้เป็นว่าลิมิต x เข้าใกล้ 1 ของ square root x กำลัง2บวก8ลบด้วย 12 ส่วนด้วย x ลบ2นะครับเราจะทำการ conjugate นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถตัดกันได้หารกันได้นะครับผมพอเรา conjugate แล้วนะครับเราก็จะได้ค่าลิมิต x เข้าใกล้1นะครับเป็น x กำลัง2บวก8ลบด้วย 12นะครับเพราะว่าตัว root เนี่ยคูณกันเราก็ตัดกันไป ส่วนตัวส่วนนี้เราก็จับเป็นการคูณกันเหมือนกัน แต่ว่าเราจะแยกกันไว้นะครับผมต่อมาครับเราจะสังเกตเห็นว่าบวก8กับลบ12 นั้นนะครับสามารถบวกลบกันได้นะครับ จากนั้นพอเราหาค่าก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ4นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับมันก็จะเป็น เข้าสู่ตรงหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับฉะนั้นเราก็ได้ออกมาเป็นลิมิต x เข้าใกล้ 1 ของ x ลบ2คูณกับ x บวก2นะครับ x ลบ2นะครับตรงตัวส่วนตัดกับตัวเศษได้นะครับก็จะเหลือเป็นลิมิต x เข้าใกล้ 1 ของ x บวก2ส่วนด้วย square root x กำลัง2บวก8บวกด้วย 12 นะครับ จากนั้นเราก็ take limit เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น1บวก2ส่วนด้วย square root 1กำลัง2บวก8บวกด้วย 12 นะครับ ตรงนี้ค่าก็จะได้ออกมาเป็น 3 ส่วนด้วย root 9บวก12 หรือว่า3ส่วน15 หรือคำตอบของเราก็คือ1ส่วน5นะครับเพราะหาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ